สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่านะครับ ซึ่งพี่แฮมก็จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ ทั้งที่เป็นคดีเนาะแล้วก็เป็นเรื่องแปลกๆเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนอกเหนือจาก File Not Found นั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนก็บ่นว่าเจอพี่แฮมแค่ทุกวันอังคารเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะน้อยเกินไปครับพี่แฮมก็เลยมาเปิดช่องของตัวเองแล้วก็เป็นช่วงของตัวเองในวันจันทร์ด้วยแล้วก็วันพฤหัสเนาะอย่าลืมลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับเพิ่งออกไปตอนหนึ่งเนี่ยโอ้โหคนฟังเยอะมากพี่แฮมดีใจครับแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยสำหรับช่องของพี่แฮมเองครับตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จะ100 episode แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมมาลองคิดดูนะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรกันดีหรือว่าอาจจะมีของที่ระทึกออกมาอีกก็ได้ครับหลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยออกเป็นแก้วใช่ไหมแก้วเนี่ยก็ออกมา50ใบขายหมดภายในไม่ถึง1วันครับแล้วก็รอบที่2เนี่ยก็เป็นเสื้อยืดซึ่งก็ได้รับผลตอบรับจากเพื่อนๆเนี่ยดีมากๆเดี๋ยวมารอดูครับว่าตอนที่ครบ100 episode เนี่ยพี่แฮมจะทำอะไรออกมาเนาะตอนนี้พี่แฮมยังคิดไม่ออกนะครับยังไม่มีเวลาคิดยังไงฝากติดตามกันไปยาวๆด้วยสำหรับคดีในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวซึ่งค่อนข้าง sensitive ครับแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆพี่แฮมว่ามันมองได้หลายมุมเนาะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองฟังดูครับแล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ดูเนาะว่าหลังจากที่เราฟังแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องราวนี้มันเป็นอย่างไรครับแต่ก่อนที่พี่แฮมจะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้พี่แฮมคิดว่ามีผู้ปกครองอยู่ด้วยดีกว่าเนาะจะได้ร่วมกันหารือครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันว่าเอ๊ะฟังคดีของพี่แฮมไปเนี่ยคุณแม่คิดยังไงคุณพ่อคิดยังไงแล้วส่วนตัวผมหรือส่วนตัวหนูเนี่ยคิดเห็นอย่างไรครับเพราะว่ามันอาจจะแตกต่างกันไปเลยก็ได้เอาละถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับต้องพาทุกคนไปที่เขตซิลเวอร์ทาวน์ครับในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับซึ่งมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาร่าแซน เธอเนี่ยอาศัยอยู่ในแฟลตครับพร้อมกับลูกๆถึง3คนซึ่งทั้ง3คนเนี่ยเป็นลูกชายหมดเลยนะครับคนโตมีชื่อว่าเบลลี่ครับอายุ12ปีแล้วส่วนอีก2คนเนี่ยที่เป็นผู้ชายเหมือนกันเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดกันครับเป็นพี่น้องฝาแฝดกันคนหนึ่งชื่อว่าอัลฟี่และอีกคนหนึ่งชื่อว่าลีสนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นฝาแฝดก็อายุเท่ากันใช่ไหมครับอายุ11ปีทั้งคู่ดังนั้นครับคุณแม่แล้วก็ลูก3คนรวมเป็น4ชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆซาร่าเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับแต่เธอก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากๆเธอดูแลลูกๆของเธอเนี่ยเป็นอย่างดี ฝั่งตรงข้ามของแฟลตที่ครอบครัวซาร่าอาศัยอยู่นั้น มันก็เป็นลักษณะเป็นแฟลตเหมือนกันเพื่อนเพื่อนจินตนาการได้เนาะมันเป็นแฟลตแบบต่อๆกัน ซึ่งห้องที่อยู่ตรงข้ามกันครับคืออยู่คนละแฟลตกันนะอยู่คนละตึกกัน แต่ห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันพอดีเนี่ยเป็นที่อยู่ของผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งชายคนนี้ก็มีอายุถึง 77 ปีแล้ว เป็นคุณตาแล้วชื่อว่าไมเคิลพลีสเทสนะครับซึ่งให้เพื่อนๆจินตนาการได้ง่ายขึ้น มันจะเป็นเหมือนถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านของอยู่ในแฟลตเนาะของครอบครัวซาร่าเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างออกไปครับเปิดหน้าต่างห้องออกไปเนี่ยมันจะไปเจอกับหน้าต่างห้องของคุณตาไมเคิลแบบพอดีพอดีเลยครับคือหน้าต่างห้องเนี่ยตรงกันข้ามพอดีอยู่กันคนละตึกตัวไมเคิลที่เป็นชายสูงอายุคนนี้ครับเขาอาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังแต่ถึงกระนั้นนะเขาก็เป็นที่รักแล้วก็นับถือของคนในละแวกนั้นอยู่ไม่น้อยแม้แต่ตัวซาร่าเองเนี่ยเธอก็มองว่าเฮ้ยไมเคิลนี่เป็นคุณตาที่น่ารักมากๆครับเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็ดูเป็นมิตรหลายๆครั้งนะพอเวลาเธอเปิดหน้าต่างออกไปแล้วเธอมองเข้าไปเห็นแบบไมเคิลอยู่คนเดียวเนี่ยเธอก็กลัวนะกลัวว่าไมเคิลเนี่ยจะเหงาหรือเปล่าไม่มีลูกไม่มีหลานหลายๆครั้งเนี่ยซาร่าเธอมีน้ำใจมากโดยการทำอาหารครับทำอาหารเผื่อลูกๆแล้วก็ทำอาหารเผื่อคุณตาไมเคิลด้วยข้ามตึกไปเลยครับเอาไปให้ไมเคิลถึงห้องแล้วก็ไปนั่งคุยกับไมเคิลเหมือนจะเป็นเพื่อนของไมเคิลเพื่อไม่ให้เขารู้สึกเหงา นั่นทำให้ไมเคิลแล้วก็ซาร่าเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัวไมเคิลแม้จะอายุ 77 ปีแล้วแต่เขาก็ยังทำงานอยู่เนาะโดยเขาเนี่ยทำงานให้กับสำนักข่าวเล็กๆนะครับเป็นสำนักข่าวท้องถิ่นในช่วงวันหยุดเนี่ยเขาก็จะชวนเด็กๆครับเด็กๆที่อาศัยอยู่ละแวกแฟลตของเขาเองหรือว่าตึกของซาร่าเองเนี่ยเขาก็จะชวนเด็กๆบอกว่าเอามาช่วยคุณตาจัดเรียงเอกสารกันหน่อยเพราะว่าเขาทำข่าวก็ต้องมีเอกสารเยอะใช่ไหมครับก็เป็นกิจกรรมสนุกๆให้เด็กทำแบบเสาร์อาทิตย์จะได้ไม่เบื่อก็ชวนเด็กๆมาจัดเอกสารซึ่งไมเคิลเองเนี่ยได้ชักชวนลูกๆของซาร่าทั้ง3คนไปช่วยจัดเรียงเอกสารด้วยกันด้วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยซาร่าก็ให้เบลลี่ที่เป็นลูกชายคนโตอายุ12เนี่ยไปก่อนเลยครับไปลองดูก่อนว่าเฮ้ยสนุกไหมยังไงปรากฏว่าดีครับโอ้โหเบลลี่ชอบกลับมาก็เลยมาชวนน้องๆฝาแฝดอย่างอัลฟี่แล้วก็ลิสเนี่ยตามไปสมทบด้วยสิ่งนี้มันทำให้แบบความสัมพันธ์ที่ดีความสนิทสนมจากเพื่อนสนิทนะของไมเคิลกับซาร่าเนี่ยมันก็ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับคือตอนนี้ไม่ได้สนิทแค่กับแม่แล้วแต่ว่าสนิทกับลูกๆทั้ง3คนด้วยดังนั้นหลายๆครั้งครับเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยไม่ได้แค่แบบไปช่วยจัดเรียงเอกสารอย่างเดียวเนาะแต่พวกเขายังไปเล่นด้วยครับแล้วก็ไปใช้เวลาคลุกอยู่ในห้องไมเคิลอยู่บ่อยครั้งฟังมาถึงตรงนี้ครับดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหมแต่แล้วเนี่ยวันหนึ่ง ลูกๆของซาร่าครับพวกเขากลับมาด้วยอาการที่มันดูไม่ปกติและเมื่อซาร่าเนี่ยพยายามที่จะไถ่ถามนะครับว่าเฮ้ยลูกๆเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมวันนี้ดูแบบจ๋อยๆดูซึมๆปรากฏว่าลูกๆทั้ง3คนได้บอกกับซาร่าว่าคุณตาไมเคิลได้ล่วงละเมิดทางเพศพวกเขาทั้ง3คนเลยนะครับสิ่งนี้ทำให้ซาร่าเนี่ยตกใจมากๆเพราะว่าเธอเนี่ยรู้ดีเลยนะว่าลูกๆของเธอไม่มีวันโกหกเรื่องราวแบบนี้เด็ดขาดเธอตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีครับและไม่นานเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปยังห้องที่อยู่ในแฟลตนะก็คือแฟลตของไมเคิลเนี่ยตามไปจับกุมเขาเลยแล้วก็ตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กทั้ง3คนไมเคิลถูกพาตัวไปดำเนินคดีท่ามกลางความเคลือบแคลงใจของสังคมครับสังคมก็สงสัยมันมีคำถามมากมายเลยว่าเฮ้ยผู้ชายอายุ77ปีแถมยังเป็นที่รักของคนเนี่ยทั่วๆไปคนรักแล้วก็นับถือมากๆเนี่ยเขาจะทำแบบนี้จริงๆหรอในระหว่างที่มีการไต่สวนคดีความเนี่ยศาลก็อนุญาตก่อนนะครับคือไต่สวนกันไปยังไม่รู้นะว่าผิดจริงไม่จริงเนี่ยศาลอนุญาตให้ไมเคิลเนี่ยได้รับการประกันตัวมาก่อนแล้วก็สามารถที่จะกลับไปที่ห้องพักของเขาได้ณจุดนี้เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าห้องพักของเขาอยู่ตรงไหนห้องพักของเขาก็คือฟากตรงข้ามหน้าต่างกันเลยครับเปิดหน้าต่างก็จ๊ะเอ๋กันเลยอยู่ตรงข้ามกับครอบครัวซาร่าพอดิบพอดีสิ่งนี้ทำให้ซาร่าแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไม่พอใจมากๆครับเขาเนี่ยหวาดกลัวไมเคิลสุดๆเพื่อนๆลองมาจินตนาการเนาะถ้าเกิดเรื่องราวนี้เป็นจริงเด็กๆถูกไมเคิลเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศจริงตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนร้ายถูกได้รับการปล่อยตัวจากการประกันตัวเนี่ยแล้วบังเอิญไม่อยู่ตรงข้ามบ้านเราพอดีครับดังนั้นมันอยู่ใกล้มากๆทั้งซาร่าแล้วก็เด็กๆเนี่ยเรียกว่าอยู่ไม่เป็นสุขเธอไม่เข้าใจครับว่าทำไมศาลถึงปล่อยให้ผู้ชายที่ทำกับลูกของเธอผู้ชายที่มองว่าอันตรายกับเด็กแบบเนี้ยเมื่ออยู่ใกล้ๆกับผู้คนที่เป็นเด็กที่สำคัญเมื่ออยู่ใกล้ๆกับเหยื่อครับเหยื่อก็คือลูกของเธอนั่นเองสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าเธอกับลูกๆเนี่ยต้องหนีแทนครับซาร่าเนี่ยต้องหอบลูกๆครับหนีไปอาศัยอยู่ที่บ้านของแม่เธอแทนวันเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 2014 ตอนนั้นเนี่ยซาร่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้ต่อไปมันไม่โอเคมากๆเลยทำไมคนร้ายถึงได้อยู่สุขสบายในขณะที่เธอต้องมาอยู่แออัดกับบ้านของแม่เธอเองไม่ได้อยู่ในบ้านของตัวเองซาร่าวันนั้นก็เลยรวบรวมความกล้าครับแล้วก็เดินทางกลับไปที่ห้องพักของเธอในเขตซิลเวอร์ทาวน์คนเดียวอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็เข้าไปนั่งในห้องเนาะแล้วก็นั่งทำใจครับเธอก็นั่งคิดตกตะกอนนั่งคิดดูว่าเฮ้ยเธอจะทำยังไงกับชีวิตดีก่อนที่สุดท้ายเธอจะตัดสินใจเดินไปหาไมเคิลที่ห้องพักของเขา เมื่อเดินไปถึงครับซาร่าเดินไปถึงหน้าห้องก็เคาะประตูเลยครับก๊อกก๊อกก๊อก สักพักหนึ่งไมเคิลก็เดินออกมาเปิดประตูซาร่าเนี่ยตอนนั้นเธอได้ขอร้องครับขอร้องบอกว่าไมเคิล คุณไมเคิลคุณรับสารภาพผิดทั้งหมดเถอะคุณยอมสารภาพผิดในชั้นศาลเพราะว่าถ้าเกิดคุณยิ่งยืดเยื้อไปแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ลูกๆของฉันเนี่ยหวาดกลัวแล้วลูกๆของฉันเนี่ยมันยังเป็นเด็กทั้งนั้นเลยการที่เด็กๆต้องเดินทางไปศาลไปอยู่ในขั้นตอนกระบวนการชั้นศาลแบบไม่จบไม่สิ้นแบบเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆของเด็กๆคือซาร่าครับก็พยายามอ้อนวอนขอร้องไมเคิลนะบอกว่าเห็นแก่เด็กเถอะสารภาพเถอะ แต่สุดท้ายไมเคิลเนี่ยตอบออกมาเพียงคำเดียวสั้นๆครับไมเคิลพูดออกมาว่า ลูกๆของเธอไม่ได้พูดความจริงเลย สิ่งนี้เองทำให้ซาร่านี่เป็นไงโมโหเป็นอย่างมากครับพวกเขาก็เลยโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเนาะแล้วมันก็ค่อยๆทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายมันเริ่มบานปลายกับเพื่อนๆด้วยความที่ซาร่าเนี่ยเธอกลัวอยู่แล้วลึกๆเธอกลัวไมเคิลอยู่แล้วเนาะสุดท้ายสิ่งที่เธอทำก็คือ เธอชักมีดออกมาครับหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมซาร่าถึงเอามีดไปใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ยเธอกลัวเธอก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดไมเคิลจะใช้กำลังอะไรกับเธอเนี่ยอย่างน้อยๆเธอมีอาวุธป้องกันตัวครับเธอก็เลยแอบพกมีดไปด้วยตอนที่คุยกับไมเคิลและตอนนั้นเองครับไมเคิลก็เห็นแล้วนะว่าโหซาร่าหยิบมีดขึ้นมาแล้วเขาก็เห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยพยายามที่จะแย่งมีดของซาร่าครับทั้งสองคนก็แบบยื้อยุดฉุดกระชากกันโอ้โหแบบแย่งมีดกันใหญ่เลยก่อนที่สุดท้ายกลับกลายเป็นซาร่าเองที่ได้โอกาสได้จังหวะและเธอก็ตัดสินใจจ้วงแทงไมเคิลครับแทงไปถึง8ครั้ง แน่นอนว่าไมเคิลเนี่ยโหโดนขนาดนั้นแล้วเขาอายุ77แล้วเนาะไมเคิลก็เสียชีวิตทันทีครับจากปริมาณเลือดที่มันเสียออกมาจำนวนมาก ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นซาร่าก็โทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็มอบตัวด้วยตัวเธอเองเลยนะครับเธอยอมรับสารภาพทุกอย่างในสิ่งที่เธอทำเธอได้ให้การว่าเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะเธอไม่ได้ตั้งใจจะสังหารไมเคิลเลยแต่ว่าเธอนี่กลัวเขามากนั่นทำให้เธอตัดสินใจพกมีดไปเพื่อเป็นอาวุธป้องกันตัว ซาร่าครับแน่นอนว่าเหตุการณ์มันโต้งๆขนาดนี้แล้วเธอก็ยอมรับสารภาพทั้งหมดเธอก็ต้องถูกนำตัวไปเข้ากระบวนการตัดสินในขั้นศาล ก่อนที่สุดท้ายศาลจะได้มีการพิจารณาคำตัดสินและก็มีคำตัดสินว่าซาร่ามีความผิดจริงครับฐานฆ่าคนตายโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนและเธอต้องถูกรับโทษจำคุกเป็นเวลา3 ปีครึ่งนะครับ ต่อมาเนี่ยมีการพยายามที่จะขออุทธรณ์ต่อสู้กันในชั้นศาลเนาะปรากฏว่าศาลอุทธรณ์เนี่ยได้พิจารณาคดีนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมองว่าซาร่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วเธอผิดมากกว่านั้นครับคือแทนที่จะลดโทษกลับกลายเป็นเพิ่มโทษเข้าไปอีกศาลอุทธรณ์เนี่ยมองว่าซาร่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วเธอไม่ได้พยายามที่จะช่วยชีวิตไมเคิลหรือว่าโทรหาหมายเลขแบบ 911 หมายเลขฉุกเฉินด้วยทั้งที่ตอนที่เธอทำร้ายไมเคิลลงไปเนี่ยเธอยังมีช่วงเวลาครับที่จะสามารถช่วยเหลือไมเคิลได้แต่เธอเพิกเฉยเธอไม่ทำมันสิ่งนี้ศาลอุทธรณ์ก็เลยมองว่านี่แหละคือความผิดเพิ่มเติมที่ซาร่าเพิกเฉยต่อการช่วยชีวิตคนทำให้เธอถูกขยายเวลาจำคุกครับจาก3ปีครึ่งกลายเป็น7ปีครับคือโดนอีกเท่าหนึ่งเลยเมื่อซาร่าเนี่ยตอนนี้โอ้โหต่อสู้คดีก็ไม่ไหวครับดูอย่างนี้ยิ่งยืดเยื้อยิ่งต้องรับโทษมากยิ่งขึ้นสุดท้ายเธอก็ต้องถูกจองจำในคุก คนที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือใครรู้ไหมครับเพื่อนๆ คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือลูกๆของเธอทั้ง3คนนั่นเอง ตอนนี้พวกเขาไม่มีแม่แล้วครับแม่ถูกขังอยู่ในคุกตัวเด็กๆทั้ง3คนต้องไปอยู่บ้านของคุณยายเนาะก็คือแม่ของซาร่านั่นแหละก็ต้องไปอยู่แบบนั้นแถมบ้านของคุณยายต้องบอกว่าก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับไม่ได้ใหญ่แบบแฟลตที่เขาเคยอยู่กับซาร่าผู้เป็นแม่มันก็ค่อนข้างคับแคบเนาะอยู่กับคุณยายการใช้ชีวิตที่ไม่มีแม่เนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากครับเพราะว่าเด็กๆเองเขาไม่มีพ่ออยู่แล้วคราวนี้พอไม่มีแม่เนี่ยต้องมาอยู่กับยายยายเองเนี่ยเดิมก็ไม่ได้เลี้ยงเด็กอยู่แล้วดังนั้นการตัดสินใจเอ่ยการตั้งวางแผนชีวิตอะไรของเด็กๆเอ่ยเนี่ยมันยากลำบากไปหมดเลยครับพวกเด็กๆเองมีโอกาสที่จะได้เจอหน้าคุณแม่อย่างซาร่าในคุกเนี่ยแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นครับเพื่อนๆปีหนึ่งแค่12ครั้งนะที่จะได้เจอแม่ซึ่งเอาจริงๆตอนนั้นลูกๆของซาร่าเนี่ยโกรธเธอมากครับโกรธเธอทุกคนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้คือต้องบอกว่าแม่ลูกนี่สนิทสนมกันมากแต่ตอนนี้เด็กๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเคว้งคว้างไม่หมดเขาไร้คนแบบปรึกษาปัญหาครับแล้วก็ต้องพึ่งพากันเองทั้งหมดเลย อย่างไรก็ตามหลังจากที่วันเวลามันค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆครับเราเด็กๆก็เติบโตขึ้นและพวกเขาก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นครับว่าอะไรหนอคือสาเหตุที่ทำให้แม่เนี่ยลงมือทำแม่ทำไปเพราะอะไรครับพวกเขาเนี่ยเข้าใจซาร่ามากขึ้นเรื่อยๆครับพร้อมทั้งเริ่มที่จะเห็นใจเธอที่เธอเนี่ยเสียสละนะเพื่อปกป้องพวกเขาทั้ง3คนซาร่าครับถูกจำคุกอยู่เป็นเวลาเกือบๆ3ปีก่อนที่จะถูกปล่อยตัวในที่สุดนะครับในปี 2018 แน่นอนว่าหลังจากที่เธอออกจากคุกมาได้เนี่ยเธอรีบกลับไปหาลูกๆของเธออีกครั้งและลูกๆของเธอทุกคนเนี่ยต่างต้อนรับเธอเป็นอย่างดี เรื่องราวนี้ครับเรียกว่าเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมมากๆครับว่าเหตุผลที่ซาร่าทำไปเนี่ยมันถูกหรือว่าไม่ถูกเนาะจนกระทั่งมีรายการทีวีครับในภายหลังเนี่ยเขาก็มีการไปทำสกู๊ปข่าวไปทำเป็นวาไรตี้เนาะไปสัมภาษณ์ครอบครัวครอบครัวนี้ด้วย โดยในตอนที่สัมภาษณ์ตอนนั้นเนี่ยแบดลี่คนที่เป็นลูกชายคนโตตอนนั้นอายุ 20 แล้วเนาะคือเขาก็ไปถ่ายทำทีหลังแหละแบดลี่ตอนที่อายุ 20 เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจทุกอย่างที่แม่ทำไปเลยนะ ในขณะที่ลูกชายอีก 2 คนที่เป็นฝาแฝดกันที่ชื่อว่าอัลฟี่กับลีสนะครับคือ 2 คนนี้ก็อายุ 19 ปีแล้ว ทั้ง 2 คนในรายการเนี่ยต่างกล่าวขอบคุณซาร่าครับ คุณแม่ของเขาที่ช่วยทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกปลอดภัยขึ้น แม้ว่าพวกเขาเองเนี่ยทุกๆ คนเลยเนาะไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกแย่ๆในตอนนั้นได้ ตอนที่ถูกล่วงละเมิดได้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็รู้สึกปลอดภัย ที่ตัวคนร้ายอย่างไมเคิลเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำอะไรพวกเขาอีก ในขณะที่ตัวซาร่าเองครับ เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเธอเองเนี่ยลึกๆแล้วเธอเสียใจมากเลยนะครับกับสิ่งที่เธอทำลงไป ตอนนี้เธอรับโทษทั้งหมดไปแล้ว และเธอก็พร้อมครับที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมกับลูกๆของเธออีกครั้ง กลับมาที่เรื่องของไมเคิลกันบ้าง พี่แฮมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้น่าจะเคลือบแคลงสงสัยนะว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยซาร่าเนี่ยคิดมากไปเองหรือเปล่า การกระทำมันรุนแรงไปเองหรือเปล่า การกระทำมันรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า และที่สำคัญคือไมเคิลเนี่ยเป็นคนไม่ดีและล่วงละเมิดเด็กแบบที่เด็กๆมาเล่าให้ซาร่าฟังหรือเปล่า ปรากฏว่ามันมีการสืบหาข้อมูลครับของตัวไมเคิลเหมือนกันเนาะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยต่อให้ไมเคิลเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าก็ต้องมีการพิสูจน์เหมือนกันครับว่าการกระทำของไมเคิลนะถูกกระทำขึ้นมาจริง ๆ หรือเปล่า และแล้วมีการเปิดเผยข้อมูลในขั้นศาลซึ่งแจ้งออกมาว่าไมเคิลเพรสเทดคนนี้เนาะชายชราคนนี้เดิมทีเขาไม่ได้ชื่อนี้ครับ ชื่อของเขาเนี่ยเดิมชื่อว่าโรบินมอลและโรบินครับชายคนนี้เป็นชายที่มีประวัติถูกจับกุมจากคดีกระทำผิดทางเพศมาแล้วถึง 24 ครั้งครับเพื่อนๆ เรียกว่าประวัติเนี่ยคดียาวเป็นหางว่าวเลยนะทำผิดถึง 24 ครั้ง ก่อนที่ภายหลังเนี่ยเขาถูกปล่อยตัวออกมาครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อจากโรบินมอลกลายมาเป็นไมเคิลเพลสเทดนั่นเอง เพื่อที่จะได้แบบปกปิดประวัติอาชญากรรมของตัวเองที่เคยก่อในอดีตมาก่อน โดยที่หลังจากที่เขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เหมือนเขาจะกลับตัวได้ครับ ก็ทำตัวมาเป็นแบบคุณตานิสัยดีเนาะโดยที่คนในละแวกนั้นนะไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขาเนี่ยอดีตเป็นอย่างไร ไม่มีใครสงสัยเลยแม้แต่น้อย ความจริงที่ปรากฏเนี่ยเรียกว่าสร้างความตกใจให้กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างมากครับหลายๆคนที่สงสัยนะสงสัยในตัวไมเคิลมาก่อนคิดว่าซาร่าเนี่ยทำเกินกว่าเหตุคนแบบไมเคิลเนี่ยจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ไงแต่พอข้อมูลเหล่านี้มันออกมาเนี่ยทุกคนตกใจครับใครจะไปคิดว่าชายชราที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยแท้จริงแล้วเขาจะเคยเป็นอาชญากรที่น่ากลัวมาก่อนและที่สำคัญเหยื่ออาจจะไม่ได้มีแค่3คนอาจจะไม่ได้มีแค่ลูกๆของซาร่าครับแต่ว่าเด็กๆมากมายที่อยู่ในสังคมที่เคยถูกไมเคิลเนี่ยเรียกไปช่วยเรียงเอกสารไงเด็กๆเหล่านั้นอาจจะเป็นเหยื่อเหมือนกันเพียงแต่พวกเขาไม่กล้าพอที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ครับอาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายและต้องเก็บไว้ในใจไปตลอดชีวิตก็เป็นได้เนาะ ทางด้านซาร่าบ้างซาร่าเนี่ยเธอก็ได้นำประสบการณ์ที่ผ่านมาครับเธอได้ทำงานร่วมกับนักกิจกรรมคนอื่นๆทำพวกแคมเปญหรือว่ารณรงค์ให้เพิ่มมาตรการครับในการเปลี่ยนชื่อตัวตนของอาชญากรโดยเฉพาะอาชญากรที่ก่อคดีทางเพศเนี่ยถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนหรือกระบวนการที่ให้มันยากขึ้นครับไม่ใช่แบบอยากจะเปลี่ยนง่ายๆก็เปลี่ยนได้เลยเธอก็เลยรณรงค์ครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นความปลอดภัยของคนที่อยู่รอบข้างของคนนี้ถูกไหมเพราะเราก็ไม่รู้เลยครับว่าอาชญากรคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วก็ได้หรือสุดท้ายเองอาชญากรคนนี้อาจจะกลายเป็นเหมือนนายไมเคิลครับอาจจะดีได้สักพักแต่สุดท้ายนิสัยธาตุแท้ของตัวเองเนี่ยมันก็เผยออกมาอยู่ดีดังนั้นครับซาร่าเองเธอก็มองในจุดบอดตรงนี้เนาะมองในความอ่อนแอของกระบวนการกฎหมายตรงนี้เธอก็เลยออกมารณรงค์ครับเธออยากจะปกป้องเด็กๆในสังคมเธอไม่อยากให้เกิดเหยื่อที่ต้องทนกับความรู้สึกเลวร้ายไปตลอดชีวิตแบบลูกๆของเธออีกนะครับและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้านะครับเพื่อนๆพี่ต้องใช้คำว่าน่าเศร้าเนาะเพราะว่ายังไงก็ตามอย่างคดีนี้มันก็มีทั้งคนเสียชีวิตมีทั้งเด็กที่ถูกล่วงละเมิดครับแล้วก็มีทั้งคุณแม่ที่จะต้องไปอยู่ในคุกเพื่อที่จะปกป้องลูกๆของเธอเนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับคดีนี้พี่แฮมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเหมือนกันใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าโหการที่เราไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยยังไงมันก็ผิดยังไงก็ไม่ควรใช่ไหมควรจะใช้กระบวนการทางกฎหมายดีกว่าในขณะที่อีกหลายๆคนครับก็อาจจะมองว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะยังมีข้อบกพร่องยังมีสิ่งที่พอเข้าใจได้ในสิ่งที่ซาร่าทำลงไปเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนเป็นแม่ใช่ไหมบางทีเธอก็ขาดสติบวกกับความกลัวที่อยู่ในใจก็อาจจะทำให้เธอเนี่ยพลาดพลั้งรวมถึงเธอเองก็ได้รับโทษไปแล้วเนาะดังนั้นมันก็หลากหลายความคิดเห็นครับมีจุดที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ ได้มีข้อถกเถียงกันอีกเยอะแล้วครับพี่แฮมว่ายังไงมาคอมเมนต์กันไว้ได้ครับขออย่างเดียวว่าอย่าทะเลาะกันนะครับอย่าตีกันหลายๆครั้งเนี่ยถ้าพี่แฮมเห็นคอมเมนต์ทะเลาะกันพี่แฮมไม่สบายใจจริงๆครับอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้อยู่ในครอบครัวอยู่ในช่องของ Ham Thachaphol เนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพี่น้องกันเราเห็นต่างกันได้ครับแต่ว่าเราไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องตีกันเนาะดียังไงถ้าเกิดมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็แลกเปลี่ยนกันดีๆครับเพราะว่าการได้รู้มุมมองของอีกคนหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นประโยชน์กับตัวเราเหมือนกันมันทำให้เราเนี่ยมองโลกได้กว้างขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามเข้ามาชมพี่แฮมทุกๆคลิปเนาะเพราะว่าทุกๆวิวเนี่ยทำให้พี่แฮมมีกำลังใจจริงๆครับอย่างน้อยๆเนี่ยตอนที่พี่แฮมรู้สึกว่าเหนื่อยจากงานทำ File Not Found ก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วแต่อย่างน้อยๆเนี่ยให้รู้ว่าการกลับมาทำช่องตัวเองเนี่ยก็ยังมีคนที่รอเราอยู่นะครับแค่นี้พี่แฮมก็ชื่นใจมากๆแล้วส่วนใครที่อยากจะให้เป็นแบบกำลังใจพิเศษก็สามารถกด Super Thanks หรือว่าเข้าไปใน Buy Me a Coffee แล้วก็ ช่วยเลี้ยงกาแฟพี่แฮมอะไรเงี้ยได้เลยนะครับอันนี้เอาตามสะดวกเนาะคนที่ไม่สะดวกเนี่ยก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาดูเหมือนเดิมครับยินดีแล้วก็ดีใจมากๆยังไงดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ